ละครสั้นเอฟซีเรื่องไปเที่ยวทะเลดีใจไหมลูกดีใจค่ะที่จะได้ไปทะเลพ่อก็ดีใจเหมือนกันลูกถ้างั้นพวกเราไปทะเลกันดีกว่าไหมไปไปไปมาสิยืนรออะไรไม่กล้าไปหรอหนูกล้าไปเย้ยะได้ไปทะเลแต่ก่อนอื่นนี่มันคือบ้านพ่อบ้านแม่อยู่อีกหลังฝั่งหนึ่ง ใช่ขึ้นมากันครบเลยนะใช่ครับป้าซชาค่อ้อผมไม่จะก,การเดียนใส่หน้านหานูแล้วเนี่ยบึนนเร็วๆหน่อยสิครับป้าเราดีใจโอ้ยมีรถสีฟ้าไปไปไป,ไปนี่ทะ,ทะเลทะเลอยู่ใกล้บ้านแล้วเย้ทะเลมันอยู่ใกล้บ้านเรา โอ้โหในสากลระไม่ใช่ในชีวิตจริงถ้าในชีวิตจริงจะอยู่ไกลกว่า,วาอีกนี่เออโอ้โหคนยังไม่มาเลยเนี่ยชิบแล้วมีคนทยอยมาแล้วไหน αι, โอ้โหคนทยอยมากัะตนเต็มเลยไปเชิญรูปของมาแล้วเย้ได้เล่นนะ้ำทะเล<ย>มีคนสาดกันด้วย เล่นน mm! yeah. Ye e! ok like. <asan> ้ำทะเลดีกว <ome> ่าห eh, eh, no ืมลึกแล้วนันเนี่ยเย้นดำลงไปเลยรับเล่นน้ำทะเลไปเจอพวกแล้วพ่อลงไปแล้วฮะ้ยฮะไ้พ <seus> ่อหนูอยากเล่นกับพ่อไม่มีพี่พ่าขาทำอะไร โออโออเออไปเลยจ้าลูกนมครับแม่เราน้องน้องอยู่นู้นจ้าโอ้โหใช้ตัวอยู่นั่นน่ะนั่นเออวันรีแม่ก็จะลงทะเลเออโอ้โอ้จะมึนหัวไหมลูกโอ้โหผมมึนแล้วนะครับเนี่ยแล้วจะไปทำทำไมจ้า ก็ไม่ชอบุงยังมันจะช่วยได้ใช่แม่เป็นนักว,นะว่ายน้ำว่ายไว้ที่สุดในโลกดําๆๆดฝัด่งนั้นก็มีผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยนิวอส่นทันตะเล่นเย้ดัๆดฮ้ดฮ <c oughs> แม่เป็นนักว่ายน้ำเ,เหนื่อยแล้วจัดรูปโอ้โหมาหมุนหัวแล้วลูกเบาๆหน่อยจ็บปะเนี่หมึนหัวตืดๆๆเนี่ยม,มีอะไรให้กินไหมเนี่ยเอ้ยว่าจะมีอะไรให้กินไหมเนี่ยนั่งกินตรงนี้ดีกว่าอย่างไยมีโต๊ะให้กิน อ้านำนอะไรว้าวช่วยด้วยว่าว้าววาผมกินเฮลมี่ช่วยด้วยแม่เฮลมี่ช่วยด้วยเฮลมี่แคเมียรยูสนนักจังเย้โอ้โอ้เอน้องวิ่งมาเดินชนทำไมล่ะหลอนตื้อตื้อตื้อตื้ช่งหลอนตื้อตื้อต